นาย นายเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย ทำไมถึงได้มีพลังเยอะแยะมากมายขนาดนี้ แถมนายก็ดันไปกินวิญญาณ วิญญาณคนปกติเข้าไปอีก ทำไม ทำไมนายถึงเป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดได้ขนาดนี้ หืม เจ้าหนูนี่มันมาบ่นพร่ำอะไรเนี่ย ฉันน่ะเหรอ ฉันชื่อว่าลุก ฉันเป็นวิญญาณน่ะ เป็นวิญญาณที่มีพลังวิญญาณเยอะแยะมากมาย เป็นวิญญาณเก่าแก่โบราณหลายหมื่นปีแล้ว ถ้าจะเทียบกับแก ฉันคิดว่ามันคงจะเทียบกันไม่ได้หรอกนะ กับวิญญาณชั้นต่ำ เหมือนผีเล่ร่อน อย่างกับผีดูดเลือดพวกเนี้ย ฉันน่ะเป็นสิ่งมีชีวิตที่สูงกว่า ฮะ แกรู้ได้ยังไงว่าฉันเป็นผีดูดเลือด แถมอยู่มานานกว่าฉัน ยังมีใครที่อยู่นานกว่าฉันได้อีกเนี่ย ฉันน่ะเกิดมาต้องหลายพันปีแล้ว แกต้องโกหกแน่ๆเลย แต่ว่าพลังที่มันดูน่าขยะแขยงนี่คืออะไรกันเนี่ย ฉันจะไปโกหกแกทำไมล่ะเจ้าหนู ฉันน่ะเป็นคนสร้างไอ้เผ่าพันธุ์ชั้นต่ำนี้ขึ้นมาเองกับมือ แล้วฉันน่ะก็ถูกจองจำตัวไว้ ฮะ เผ่าพันธุ์ชั้นต่ำ แกหมายความว่ายังไงเนี่ย ฉันถูกแกสร้างขึ้นมาอย่างนั้นเหรอ ก็ใช่นะดิ ฉันน่ะ ตอนที่สู้ศึกเมื่อสองหมื่นปีที่แล้วอ่ะ ฉันก็ถูกจับแล้วขังเอาไว้ ก็เลยเอาแค่เศษวิญญาณอ่ะเขวี้ยงออกมา
นั่นจะคนน่าสงสัยนี่นา เข้าไปทำอะไรในนั้นนะ ต้องตามเข้าไปดูหน่อยแล้ว ท่านพี่ เป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ เอ๊ะ เขากำลังคุยอะไรกันน่ะ เจ้าคนนั้นนี่นา ท่านพี่ ท่านพี่
ยูมิจัง ยูมิจังเข้ามาทำไมเนี่ย
ข้า ข้าเป็นห่วงพี่นะคะ
แล้วทำไมถึงตามพี่เข้ามาล่ะ บอกให้อยู่ที่บ้าน
ก็เจ้าคนน่าสงสัยคนเนี้ย มันอันตรายมากเลยนะคะ
เฮ้อ เฮ้อ
อะไรกัน
<laughs> นี่ มีของแปลกประหลาดอยู่ตรงนี้ด้วย นี่มันเผ่ามารนี่นะ ไม่ไม่ได้เจอมาเป็นหมื่นปีแล้วแฮะ
นี่ นี่นาย นาย นายรู้ยังไงเนี่ย นาย นายรู้ว่าฉัน ฉัน ฉันเป็นเผ่ามารงั้นเหรอ
<laughs> เผ่ามารแบบนี้ท่าทางจะทำให้พลังวิญญาณของฉันเนี่ย เยอะขึ้นมากๆพอกับเอาคนทั้งเมืองนี่มาได้เลยทีเดียวเชียวละ
นี่นายพูดเรื่องอะไรเนี่ย ท่านพี่ เจ้าคนนี้มันเป็นบ้าอะไรเนี่ย
เจ้าคนเนี้ย อยู่มิจังอย่าเข้าใกล้มัน
ฮะฮะจะทำอะไรฉันอะ
ไหนๆก็มาแล้วขอแรงดันวิญญาณเยอะๆหน่อยแล้วกัน
อย่าอย่าอย่านะ
เฮ้ย
อย่า
อยู่มิจังหลบมาอยู่ข้างหลังพี่นี่
ฮะฮะ
ฮะ นี่แกกล้าขัดขวางฉันอย่างนั้นเหรอ
ท่านพี่ ระวังตัวด้วย
ไม่เป็นไรอยู่ข้างหลังพี่ก่อนยูมิจัง เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ยังคุยกันไม่จบเลยฉันเป็นแค่เศษวิญญาณของแกอย่างนั้นเหรอ
ท่านพี่เจ้าเจ้าคนนี้มันร้ายกาจมากข้าข้าสัมผัสถึงพลังงานบางอย่าง
ยูมิจัง
มันมันน่ากลัวมากเลย
ยูมิจัง พี่ว่าน้องอ่ะ กลับไปอยู่ที่บ้านก่อนนะ ตรงเนี้ยมันอันตรายเดี๋ยวพี่จะจัดการเจ้าหมอนี่เอง
ไม่ได้หรอกท่านพี่ ข้าจะทิ้งท่านให้อยู่คนเดียวได้ยังไง
กลับไปก่อนนะมันเกะกะพี่สู้ไม่ถนัด แล้วก็อันตรายมากๆเลยอย่าให้มันจับตัวได้นะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องเข้ามาหาพี่อีก
งั้น งั้นเอาเป็นว่า เดี๋ยวข้าไปตามคนที่บ้านมาช่วยก็แล้วกันนะ
เจ้าพวกนั้นน่าจะสู้ไม่ได้สักคน รีบหนีไปก่อนเร็ว
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ฉัน ฉัน ฉันจะไปตามคนมาช่วยให้ได้มากที่สุดก็แล้วกัน ท่านพี่ ท่านพี่ระวังตัวด้วย น่ากลัวชะมัดเลย ต้องรีบไปตามคนมาช่วยซะแล้ว ท่านพี่อย่าเป็นอะไรไปนะ จะทำยังไงดีเนี่ย ทำไมเจ้าคนนั้นถึงรู้ได้ว่าเราเป็นเผ่ามาร แล้วทำไมพลังงานบางอย่างอันนั้นมันน่ากลัว น่ากลัวมากเลย
นายน่ะ เมื่อกี้ยังคุยกันไม่จบเลยเอาเป็นว่าตามฉันไปแล้วก็จัดการสู้กันข้างนอกให้จบๆเรื่องกันไปดีกว่า เฮ้ยเจ้าหนู เรื่องไม่เข้าเรื่องแท้ๆล่นหาที่ตายชัดๆเลย ฉันว่า ตรงนี้ก็น่าจะพอได้แล้วนะ แกเจ้าเป็นเจ้าเป็นวิญญาณวิญญาณชนิดไหนกันเนี่ย ถึงได้ มาทำลายคนในเมืองนี้ได้ <laughs> ฉันให้แกแค่นาทีเดียวแล้วกันนะ มันเสียเวลา อีกอย่างก็ใกล้จะเช้าแล้ว ผีดูดเลือดอย่างพวกแกน่ะมันแพ้แดดไม่ใช่เหรอ <laughs> เดี๋ยวเถอะ ฉันจะทำให้แกรู้ซึ้งถึงพลังของผีดูดเลือด เฮ้ยยะเออเออเออยะ เฮ้ย นี่แน่เข้ามาเลย เฮ้ยหือ พลังมันไม่น้อยเลยกันหมัดเราได้ทุกหมัดเลย
ท่านพี่ ท่านพี่ระวังตัวด้วย จะสู้ไหวไหมเนี่ย ทำยังไงดี ทำไมพลังงานของมันเยอะขนาดนี้ นี่ นี่อยู่ อยู่มานานกี่ กี่หมื่นกี่ กี่ล้านปีแล้วเนี่ย แย่แล้ว ท่านพี่ ท่านพี่เป็นยังไงบ้าง ท่านพี่
เออเออเออ ขยับไม่ได้ ร่างกายมันขยับไม่ ไม่ได้แล้ว
ไม่นะ ไม่นะ ท่าน ท่านพี่ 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 ท่านพี่อย่าเป็นอะไรไปนะ ท่านพี่ อยู่มีจังมาแล้ว ท่านพี่ ท่านพี่ ท่านพี่
เออ อยู่มีจัง หนีไปหนีไปจากตรงนี้ พี่พี่ไม่มีแรงพอที่จะปกป้อง
ท่านพี่
เจ้าแล้วนะ
ไม่มีทาง ข้าจะไม่ไปจากท่านพี่เด็ดขาด ไม่
ไม่ได้นะ
ทำไม
เจ้านั่นมีพลังเยอะมากๆ
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ท่านพี่ แล้วข้าจะอยู่ยังไง เดี๋ยว เดี๋ยวข้า ข้าจะอุ้ม อุ้มท่านไปที่อื่นก็แล้วกันนะ ท่านพี่
ไม่ไม่ ไม่ไม่ทันแล้ว
ท่านพี่ท่านพี่
มัน พลังงานของพี่มีไม่พอ
ท่านพี่ ท่านพี่มันสว่างแล้ว ข้า ข้าจะอุ้มท่านไป ท่านพี่ ท่านพี่ตื่นสิ
ลาก่อน
ท่านพี่ ท่านพี่
ยูมิจัง
ไม่ ท่านพี่ เจ้านั่น เจ้านั่น ทำไม
เออ น่าสมเพชชะมัดเลย อืมเอาเป็นว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะยูมิจัง ฉันจะช่วยกินวิญญาณของเธอทั้งหมด เพื่อให้เธอไปเจอกับท่านพี่ ที่สุคติแล้วกันนะจ๊ะ <laughs>
แกนะแก แก เจ้า เจ้าคนใจร้าย ฉันจะไม่มีวัน ไม่มีวันยกโทษให้แกเด็ดขาด ท่านพี่ของฉันจะต้องกลับมา เจ้า เจ้า
หืม มีปัญหาอะไรเหรอ
ฉัน ฉันจะต้อง ฉันจะต้อง จัดการนายให้ได้ เจ้า
<laughs> งั้นก็มาเป็นส่วนหนึ่งของฉันแล้วกันนะ
ไม่มีทางเด็ดขาด ฉัน ฉันจะจัดการนาย
เฮ้ย แกเป็นใครกันเนี่ย คนที่ปล่อยพลังมหาศาลขนาดนี้ใส่ฉันได้ ไม่เจอมานานแล้วนี่นะ ฮะ
ท่านพี่